สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิชิตลำยองเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผม สอนและก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเครื่องจักรกลไฟฟ้า แล้วก็การควบคุมและการพัฒนาเครื่องจักรกลไฟฟ้าใน อุตสาหกรรม วันนี้ผมจะมาบรรยาย The Future of Electrical Machine หรือก็เครื่องจักรกลไฟฟ้าในอนาคตนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปลงในทางด้านรายละเอียดก็ ให้เห็นภาพ ของ เวลาเราจะศึกษาเกี่ยวกับเครื่องจักรกลไฟฟ้านะครับเราก็จะเห็น องค์ประกอบ จากการที่เราต้องมีตัวต้นกำลัง ในการที่จะมาขับในการทดสอบในกรณีที่เป็น generator หรือมีแหล่งจ่ายไฟ นะครับแล้วก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ที่เป็น ออสซิโลสโคปตัวนี้เป็นไอ้ data recorder นะครับแล้วก็ หรือว่าอีกภาพหนึ่งก็อันนี้เป็นห้อง lab Electrical Machine Research Laboratory ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับโดยที่เรามี supply ที่จะใช้ในการทดสอบ machine เราก็จะใช้ supply ที่ สามารถที่จะปรับความถี่และก็ปรับแรงดันโดยใช้มอเตอร์ขับ generator นะครับจ่ายให้กับ machine เพื่อในการทดสอบครับก็เป็นการ บอกถึงว่าก่อนที่เราจะมาถึงตรงจุดนี้หรือว่าจะมาทำทางด้านนี้มันก็ต้องมีการที่จะหาความรู้นะครับหาความรู้ทำการทดสอบเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราใช้ สิ่งที่เราใช้เป็น อ้างอิงซึ่งกันและกันเนี่ย มันใช้ได้แล้วมันมีการทดสอบที่ชัดเจนนะครับ คราวนี้ มาดูทางด้านรายละเอียดหัวข้อที่จะบรรยายนะครับ ผมจะแบ่งหัวข้อที่จะบรรยายออกมาเป็น3หัวข้อย่อยก็คือหัวข้อแรกก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบไฟฟ้ากำลังซึ่ง ในทางด้านของระบบไฟฟ้ากำลังที่พูดถึงเนี่ยเพื่อจะทำให้ ผู้ฟังเข้าใจเกี่ยวกับ ทางด้านระบบไฟฟ้าว่าเวลาเราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีการผลิตแล้วก็มีการส่งแล้วมีการจ่ายแบบคร่าวๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมว่าไอ้เครื่องจักรกลไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในระบบไฟฟ้ากำลังมันอยู่กันที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็มาถึงหัวข้อที่2ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องหลักการทำงานของเครื่องจักรกลไฟฟ้าซึ่ง เครื่องจักรกลไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดหัวข้อนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญเพราะว่าก่อนที่เราจะไปฉายภาพไปทำความเข้าใจ ว่าเครื่องจักรกลไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยมัน จะมีหน้าตารูปร่างแล้วก็ควรจะใช้แบบไหนเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นฐานเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเลยอาจารย์จะค่อนข้างจะ เน้นหลักที่ว่าต้องเข้าใจเรื่องหลักการทำงานก่อนถึงจะทำให้เราใช้ในการตัดสินใจได้รวมทั้งในปัจจุบันนี้เราที่จำเป็นต้องมาพูด เรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรกลไฟฟ้าในวันนี้เนี่ยเพราะรู้สึกว่าในสังคมเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความเข้าใจที่อาจจะ คลาดเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนให้กับ สมาชิกของสภาวิศวกรที่ทำงานเกี่ยวข้องนะอาจจะไม่ได้โดยตรงวันนี้ก็ขอให้ฟังแบบ สบายๆนะครับแล้วก็ มีข้อสงสัยสักถามก็ส่ง มาใน ของ ทางด้านใน แชทของระบบนะครับเพื่อจะให้ผมเห็นหรือว่าในวันข้างหน้าเพื่อจะสอบถามมาอีกก็ยินดีนะครับเพราะว่าถือว่าเราอยู่ในสังคมทางด้านงานทางด้านวิศวกรรมนะครับ คราวนี้เข้ามาดูอันแรกเลยก็คือเรื่องระบบไฟฟ้ากำลัง ระบบไฟฟ้ากำลังเนี่ยก็คือณวันนี้เนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยเราถือว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นระบบสาธารณูปโภคที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็ในประเทศไทยเนี่ยเราก็มอบให้ องค์กรที่เป็นรัฐวิสาหกิจทำหน้าที่ดูแลในเรื่องตั้งแต่การ ผลิตก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าซึ่งไฟฟ้าที่ผลิตออกมาเนี่ยจะเป็นไฟกระแสสลับ3เฟส นะการผลิตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้เจ้าตัว Synchronous Generator เป็นตัวที่ทำหน้าที่แปลง นะครับซึ่ง Synchronous Generator ก็คือ เครื่องจักรกลไฟฟ้าที่จะ พูดถึงเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงอยู่ในการบรรยาย ครั้งนี้นะครับ Synchronous Generator ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ convert แปลงพลังงานนะครับจากพลังงานกลมาเป็นไฟฟ้าซึ่งพลังงานกลที่เรา ได้รับเนี่ยเป็นพลังงานกลที่เกิดจากการแปลงรูปของพลังงานที่เราใช้อาจจะมาตั้งแต่ในประเทศไทยเนี่ยหลักของเราเราก็ผลิตโดยใช้ ก๊าซธรรมชาติแล้วก็มีใช้ถ่านหิน ใช้พลังน้ำนะครับโดย การผลิตไฟฟ้านะครับยังมี บางส่วนนะครับบางท่านอาจจะฟังแล้วบอกว่าอาจารย์ครับเราอาจจะไม่ได้ใช้ machine ในบางส่วนเราผลิตไฟฟ้าเราใช้โซลาร์เซลล์ครับก็ถูกครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้แต่ว่าพลังงานส่วนใหญ่ตอนนี้เราผลิตโดยใช้ synchronous generator แล้วก็โดยทั่วไปเราไม่ได้ใช้ machine ตัวเดียวนะครับเพื่อจะให้ระบบเรามีเสถียรภาพแล้วก็สามารถจ่าย load แล้วก็ส่งไปทีเดียวได้เยอะหน่อยหนึ่งก็เลยเราจำเป็นต้องเอาเจ้าตัว synchronous generator เนี่ยมาขนานกันนะครับการขนานกันในตอนที่มันเป็นไฟกระแสสลับก็จะมีวิธีการแต่วันนี้ผมคงจะไม่ลงรายละเอียดเพราะถ้าเกิดลงรายละเอียดตรงทางด้านแต่ละส่วนเนี่ยก็จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็คงจะมองที่ฉายภาพรวมๆว่าในทางด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ก็ทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้ากระแสสลับ3เฟส ที่มีความถี่คงที่50 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็ยกแรงดันขึ้น เป็นแรงดันสูงเพื่อจะส่งเนื่องจากว่าเวลาเราผลิตเนี่ยอาจจะกระจายอยู่ทั่วประเทศไปอยู่ใกล้แหล่งของแหล่งพลังงานนะครับกระโหลดมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันก็เลยต้องผ่านสายส่ง เมื่อส่งมาแล้วเราก็มาลดแรงดันเข้าสู่ระดับแรงดันที่จะมาเป็น medium voltage เพื่อสู่ระบบ distribution ซึ่งมี2องค์กรรับผิดชอบอยู่ก็คือเป็นการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าภูมิภาคทำหน้าที่จ่ายให้กับโหลดที่เป็นอุตสาหกรรมแล้วก็โหลดที่เป็นทางด้านของ ทางด้านbusiness building หรือว่าในทางด้าน ผู้ใช้ซึ่งตรงในส่วนของทางด้านโหลดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางด้านที่เราอยู่ทางด้านไฟฟ้ากันเราก็ไม่ค่อยได้จะมาลงรายละเอียด ในทางด้านการใช้ทางด้านเกี่ยวกับทางด้าน electrical machine กันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในการใช้โหลดทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องของการใช้ machine ที่ มันก็จะเป็นคำถามนะครับว่าเวลาโหลดที่เยอะที่สุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นไหมต้องใช้ไฟ3เฟส นะครับเราจำเป็นไหมต้อง ความถี่50 เฮิรตซ์แต่นี่ยืนยันเลยนะครับตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ความจำเป็นที่แรงดันที่คงที่ แล้วก็ ความจำเป็นที่ต้องเป็น3เฟส นะครับถามว่าจำเป็นไหมแล้วก็เราไปใช้เฟสเดียวได้ไหมก็บอกว่า ไอ้ตรงนั้นนะเป็นที่มาของคนที่ทำงานนะครับที่ทำงานทางด้านเกี่ยวข้องกับทางด้านระบบไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องมีความรู้ก็คือว่า คำถามว่าเราใช้ไฟ single phase ได้ไหม ก็บอกว่าถ้าเราใช้ single phase เนี่ยมีผลกลับไปที่ตัว generator ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเลยครับว่าถ้าเรา unbalance load นะครับก็ถ้าไปทางด้านรายละเอียดเราก็จะไปเจอเรื่องของสนามแม่เหล็กหมุนที่มันไม่สม่ำเสมอนะครับไอ้เจ้า rotating field เพราะฉะนั้นก็เกิดจากมี vibration เพราะฉะนั้นก็โดยทั่วไปเราจะเห็นว่าในการดีไซน์การใช้โหลดในที่ได้จาก การ จ่ายไฟ ของระบบเนี่ยเราพยายามที่จะ balance 3เฟสแต่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับในกรณีที่เป็น ไฟในตามบ้านซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของ แม้แต่ที่บ้านผมเองก็ใช้ไฟ single phase เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ระบบไฟมัน เหมาะสมนะครับเพราะว่าเราก็ถ้าในฐานะของผู้สถานะของผู้ที่สอนอยู่ทางด้านเกี่ยวกับทางด้านเครื่องจักรกลไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนโหลด single phase ก็ไม่น่ารักสำหรับตัวผลิตไฟที่เป็นสามเฟสนะครับแต่นั่นผมกำลังจะบอกว่า โลกในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง